ธรรมท่านส่องแสงสว่างแล้วทางเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญให้เชื่อธรรมธรรมนี่คือทางเดินอันราบรื่นดีงามเพื่อไปสู่สถานที่ดีคติที่เหมาะสมได้แก่ ศาสนธรรมที่แสดงไว้แล้วท่านแสดงไว้อย่างไร การให้ทานหนึ่งอย่าเป็นคนตนีทีเหนียวเห็นแก่ตัวความตนีทีเหนียวเห็นแก่ตัวนี้มันเป็นภัยแก่ตัวของเราเองและเป็นภัยต่อเพื่อนฝูงตลอดสังคมทั่วๆไปไปที่ไหนคนมีความตนีทีเหนียวไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมไปที่ไหนเขารังเกียจเพราะความเห็นแก่ตัว นอกจากเห็นแก่ตัวแล้วมันยังเห็นแก่ได้เต็มหัวใจอีกด้วยไปไหนมีแต่จะเอาท่าเดียวจะเอาท่าเดียวนี่คือความตระหนี่มันเป็นภัยต่อตัวเองคำเวลาตายไปแล้วความตระหนี่นี้ก็กลับมาเป็นภัยอย่างน้อยตายแล้วมาเป็นเปรตเป็นผีเป็นสุนัข อยู่ในที่ต่างๆเพราะความห่วงใยหนักกว่านั้นมันก็พาให้จมนรกไม่ได้สนใจกับ สมบัติเงินทองที่ตนีหวงแหนเอาไว้ว่าจะเป็นประโยชน์แต่อย่างใดเลยมันเป็นโทษทั้งนั้น ให้พากันพยายามเกียรติสมบัติเงินทองเขาของไว้ให้พอดีพอดีเราเป็นลูกชาวพุทธ ชาวพุทธต้องเป็นผู้รู้จัก ประมาณถึงถูกเก็บรักษาไว้โดยดี การจับจ่ายใช้สอยอย่าสุรุ่ยสุร่ายฟุ้งเฟ้อเหิมลืมเนื้อลืมตัวอย่า แซงหน้าแซงหลังชี้ดีเชียงเด่นไปเรื่องของเป็นอันเป็นเรื่องของกิเลสมันจะพาให้ล่มจมให้ต่างคนต่างเสียสละมีมากมีน้อยให้ทานเป็นพื้นฐานแห่งชาวพุทธของเรา อย่าเข้าใจว่าเรามีน้อยให้ทานไปแล้วอายเขาอย่าอายมหาเศรษฐีมีเงินกี่ล้านบาทก็ตามเมื่อไม่ให้ทานแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเงินจำนวนกี่ล้านบาทของเศรษฐีนั้นสู้เรามีเงินบาทหนึ่งแยกไปทาน50 สตางค์ไม่ได้50 สตางค์นี้สำหรับครองชีพของเรา50 สตางค์นี้สำหรับหล่อเลี้ยงจิตใจซึ่งเป็นสาระสำคัญเรียกว่าบุญหล่อเลี้ยงจิตใจของเราได้ผลได้ประโยชน์มากยิ่งกว่าเศรษฐีตนีขี้เหนียวเป็นไหนๆนี่แหละให้พากันให้ทานพระพุทธเจ้าสอนให้การให้ทานเป็นความร่มเย็นเป็นสุขคนมีทานมีจิตใจกว้างขวางไปที่ไหนคบค้าสมาคมได้หมดไม่มีใครรังเกียจนะแม้เป็นเด็กก็เป็นเด็กที่น่ารักน่าสงสารผู้ใหญ่เป็นที่เคารพบูชาไปที่ไหนเป็นขวัญตาขวัญใจของผู้น้อยตลอดไปเป็นร่มโพล่มไทรเพราะความเห็นแก่ส่วนรวมมีเมตตาจิตแต่ความตนีนี้ไปไหนไปเถอะไปที่ไหนไม่มีใครคบค้าสมาคมเลยเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้จึงขอพี่น้องทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธถือพื้นฐานแห่งการให้ทานเป็นสำคัญ เราไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเป็นแสนแสนล้านล้านมาทานล่ะเรามีกี่บาทในครอบครัวของเราเราอยู่เรากินกันได้อย่างไรเราก็แบ่งสรรปันส่วนให้ทานได้อย่างนั้นเหมือนกันนี่จมตามฐานะของเราแล้วเราเก็บเล็กผสมน้อยมันก็มากขึ้นเองมากขึ้นเองเช่นเดียวกับฝนที่ตกลงมาแต่บนฟ้ามันตกทีละหยดละหยาดตอนนั้นตกไม่หยุดไม่ถอยสามารถทำท้องฟ้ามหาสมุทรให้เต็มได้ด้วยน้ำอันนี้ก็เหมือนกันผลทานของเราที่เสียสละแต่ละครั้งละหนทีละเล็กละน้อยนี่แหละเพิ่มพูนเป็นมหาทานเป็นมหากุศลขึ้นในใจของเราพาเราไปสวรรค์ปฏิพานได้ด้วยอำนาจแห่งทานนี่นะเราอย่าประมาททานว่าเป็นของเล็กน้อยความตนีนั้นเป็นภัยต่อทานเป็นภัยต่อตัวของเราด้วยอย่านำมา ผูกพันตัวเองอย่าเสียดายจนเกินเหตุเกินผลนี่การให้ทานประการหนึ่งนี่คือทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วด้วยความสว่างกระจ่างแจ้งใครมีทานไม่จน อยู่ในโลกนี้ก็ไม่จนไปโลกหน้าก็ไม่จนอำนาจแห่งทานจะสนับสนุน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นลำดับลำดาไปเพราะอำนาจแห่งทานท่านจึงเรียกว่ากรรมดีทำบุญให้ทานไม่จำเป็นจะต้องมีที่แจ้งที่ลับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตลอดไปเราจงทำดีเกิดมาเป็นมนุษย์เวลานี้เราก็ยังไม่ทราบว่าตายแล้วเราจะไปที่ไหนให้วินิจฉัยตัวเองแต่ตั้งแต่บัดนี้ที่ยังไม่สายเกินไป เวลาตายแล้วจึงนิมนต์พระไปกุศลธรรมมากุศลธรรมมายายคนนี้ตายแล้วไปไหนนาหลวงตาคนนี้ตายแล้วไปไหนนาไม่เกิดประโยชน์นะเวลาอยู่นี่ดิ้นรนกดแกว่งหาตั้งแต่ความฟุ้งเฟ้อเหิมความสุรุ่ยสุร่ายทำลายแต่ตัวเองด้วยการทำบาปทำกรรมตายแล้วนิมนต์พระทั้งประเทศไทยเรามา กุศลธรรมมามันก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะสิ่งที่เกิดผลประโยชน์คือความดีให้เราทำเองนี่เป็นสิ่งที่เกิดผลประโยชน์แก่เราตายแล้วไม่นิมนต์พระมากุศลาก็ได้ ขอเอาตรงนี้เป็นที่แม่นยำนี่ละธรรมที่แม่นยำคือธรรมของพระเจ้าเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกอย่างแล้วให้นำมาปฏิบัติสมเราตาบอดหูหนวกให้อาศัยแสงสว่างคือธรรมนี่ก้าวเดินไปเอาทานให้ทานประจำนิสัยของเราประจำวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าให้ขาดแม้น้อยไปบิน ไปใส่บาตรวันหนึ่งได้องค์หนึ่งก็เอาเรามีเงินน้อยเราทำน้อยมีมากกว่านั้นให้ได้มากถ้ามีมากกว่านั้นฟาดขันกระมังมาตั้งตั้งงานที่กลางถนนให้พระท่านมาบิณฑบาตแตกหนีหมดจากนครหลวงนี่เป็นไรวะเราไม่เคยเห็นแต่เห็นพระมาบิณฑบาตแล้วญาติโยมใส่บาตรมีมากเกินไปพระช่วยไหวแตกหนีจากเมืองหลวงไม่เคยมีมีแต่ความเหือดแห้งมีแต่ความตนีทีเหนียวจะทำบุญให้ทานแต่เล็กแต่น้อยก็เสียดายแต่เงินแต่ทองเวลาตายแล้วกระดูกก็ไม่เห็นติดตัวไปมันดียังไงพิจารณาสิเวลานี้เป็นเวลาที่มีชีวิตอยู่ให้พากันตั้งเนื้อตั้งตัวเสียบัดนี้ถ้าไม่เชื่อธรรมพระพุทธเจ้าแล้วจะจมไปอีกนะเวลานี้ก็มาด้วยความมืดบอดไม่รู้ทิศรู้ทางมาจากภพใด ตายแล้วก็จะไปด้วยความมืดบอดไม่ทราบว่าจะไปตกนรกหมกไหมหรือเป็นหมาขี้เลื้อนเป็นเปรตเป็นผีที่ตรงไหนแล้วก็ไม่แน่เพราะฉะนั้นจึงสร้างความแน่ใจเสียด้วยการสร้างความดีมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่คือทางราบรื่นดีงามทางแคล้วคลาดจากแห่งความปลอดภัยจะอยู่ที่นี่นะแคล้วคลาดจากความปลอดภัยจะอยู่ที่การให้ทานการรักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนานี่คือทางอบธรรมะที่อบรมจิตใจให้รู้เนื้อรู้ตัวให้รู้บุญรู้บาปเราอย่าอวดอย่าอ้างเราเป็นคนตาบอดอย่าอวดว่าเป็นคนตาดีกว่าศาสดาองค์เอกซึ่งมีในตาเลยพันดวงไปนะพระพุทธเจ้าโลกวิทูรู้แจ้งโลกเขาจะแจ้งยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า อโลกอุดปานี้สว่างจ้าอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนทรงแลงเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือตาญาณของพระพุทธเจ้าตาเราเพียงตาเนื้อสองตานี่เท่านั้นมันไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่าไปคาดค้านต้านทานตาพระพุทธเจ้าแล้ว ทะเลถลายไปสร้างคุณงามไปสร้างแต่บาปกรรมต่างๆให้เกิดความเสียหายแก่ตนวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดขึ้นมาและตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ายันค่ำเราได้สร้างคุณงามความดีอะไรบ้างให้วัดตัวเองนะส่วนมากมันมีแต่การสร้างความชั่วช้าละมกด้วยความไม่มีเขตมีแดนตายแล้วก็หาเขตหาแดนมาได้ความชั่วนั้นแหละจะพาใส่เราเป็นลงนรกที่ว่านรกไม่มีไม่มีอย่าให้กิเลสมันหลอกนะเราจะเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมนะว่านรกไม่มีสัตว์ตกนรกมากี่กับกี่กันแล้วเวลานี้เต็มอยู่ในนรกเรายังจะไปอวดอ้างอยู่หรือว่านรกไม่มีเรามีความรู้ความสามารถเก่งกล้าสามยิ่งกว่าพระพุทธเจ้ามาจากไหนพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสรู้ขึ้นมายอมรับ เพราะนรกนี้มีมากี่กับกี่กันนับไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าองค์ใดตรัสรู้ขึ้นมาก็ตรัสรู้ทีหลังนรก สวรรค์พรหมโลก เป็นไหนๆเมื่อตรัสรู้ขึ้นมาก็มาจ้าในสิ่งที่มีอยู่นรกก็ยอมรับว่ามี กี่หลุมกี่หลุมท่านแสดงไว้ถึง25หลุมพระพุทธเจ้าแสดงไว้เองผิดไปที่ไหนก็ยอมรับว่ามี สวรรค์กี่ชั้น6ชั้นพรหมโลก16ชั้นท่านก็แสดงด้วยความแจ้งชัด แล้วมาสอนพวกเราเราทำไมจะไปลบความรู้ความสามารถพระเจ้าด้วยความมืดบอดของเราถ้าไม่อยากจมทั้งเป็นให้รีบแก้ไขดัดแปลงสนตนเสียตั้งแต่บัดนี้เวลานี้ยังไม่สายเกินไปนะให้รีบแก้ไขใครสร้างบาปสร้างกรรมมามากน้อยอย่าดูถูกพระพุทธเจ้านะ การดูถูกเจ้าคือการทำลายเราเองนั่นแหละศาสดาองค์เอกไม่มีแบ่งสรรปันส่วนอะไรจากการสอนสัตว์โลกนะ ท่านพอทุกอย่างแล้วท่านไม่มีได้มีเสียส่วนที่จะได้เสียคือสัตว์โลกที่กำลังมืดบอดอยู่เวลานี้ให้ถามตัวเองถ้าไม่ชัดให้ถามเวลานี้เราตายแล้วเราจะไปที่ไหนไม่มีใครตอบได้นะนั่งอยู่ในบริเวณนี้เต็มทั้งหมดไม่มีใครตอบได้นะทั้งที่มันจะไปแน่ๆล่ะพอลมหายใจขาดนี่ผึงเลยล่ะไปเกิดในภพหน้า เพราะใจนี้ไม่เคยตายมาแต่กาลไหนๆไม่เคยตายคือใจไม่มีป่าช้าคือใจ ออกจากร่างนี้ได้แก่ตายแล้วก็ไปสู่ร่างนั้นได้แก่เกิดตายเกิดตายเกิดมากี่กัปกี่กัลป์แล้วด้วยความมืดบอดของเรายังไม่ทราบความเกิดตายของเราที่เสวยความทุกข์ความลำบากมากี่กัปกี่กัลป์จนกระทั่งถึงป่านนี้มีอย่างหรือมนุษย์เราที่เป็นชาวพุทธให้รีบวินิจฉัยไข้ควรเสียตั้งแต่บัดนี้อย่าให้สายเกินไปนะ <coughs> ให้มีแต่กิเลสตีตลาดตีตลาดรับลบลบหมดกันคือว่าบุญว่าบาปว่านรกสวรรค์นิพพานกิเลสจะลบหมดไม่ให้มีนะให้มีแต่ความรุ่งเฟ้อเห่อเหิมความลืมเนื้อลืมตัวดีดดิ้นตลอดเวลาต่างคนต่างดีดต่างดิ้นเหมือนกับ คนตกน้ำในมหาสมุทร เราวาดภาพกันดูคนตกน้ำในมหาสมุทรเป็นยังไงมหาสมุทรกว้างขวางขนาดไหนคนที่ตกน้ำในท่ามกลางมหาสมุทรแหวกว่ายป๋อมแปมป๋อมแปมนั่นหาจุดหมายปลายทางไม่ได้แล้วเป็นยังไงพิจารณาสิกับผู้ที่อยู่ฝั่งมหาสมุทรมอง มาดูคนที่ตกน้ำในท่ามกลางมหาสมุทรนั้นต่างกันยังไงคนที่อยู่บนฝั่งมหาสมุทรคือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่าน ท่านพ้นแล้วจากมหาสมมุติมหานิยมแดนนรก เผาสัตว์โลกนี่ท่านพ้นไปหมดแล้วแดนนรกเผาสัตว์โลกนี้เรียกว่าวัฏจักร วัฏจักรนี่คือมหาสมมุติมหานิยมให้สัตว์ทั้งหลายดีดดิ้นตื่นกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วต่างคนต่างดิ้นต่างลนป๋อมแปมป๋อมแปมเสือกคลานไปหารายได้รายร่ำรายรวยตั้งแต่ตื่นนอนวิ่งหาตั้งแต่รายได้กลับมาเสียหวังหมดหวังมาก็มาพกเอาตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานเต็มหัวใจ และบางรายนอนไม่หลับบางรายฆ่าตัวตายก็มีเพราะความดีดความดิ้นในท่ามกลางมหาสมุทรนี่แหละแดนนรกคือวัฏจักรเรียกว่าแดนนรกแดนแห่งความทุกข์ทั้งหลายอยู่ที่นี่นอกจากแดนนี้แล้วไม่มีพระนิพพานไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านอยู่ฝั่งคือพระนิพพานแล้วมองมาดูพวกเรานี่กำลังตกนรกป๋อมแปมแปมอยู่ในวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายในภพใดชาติใด ไม่ทราบได้เลยหากเกิดหากตายหากดีดหากดิ้นป๋อมแปมแปมงั้นเรายังไม่สอแสวงหาฝั่งอยู่เลยหาฝั่งคือคุณงามความดีให้สร้างแต่ตั้งแต่บัดนี้พุทโธบางรายจะไม่เคยระลึกก็ได้นี่อยู่ในเนี่ย พุทโธเป็นยังไงธัมโมเป็นยังไงสังโฆเป็นยังไงการให้ทานเป็นยังไงการรักษาศีลเป็นยังไงการเจริญเมตตาภาวนาเพื่อคุณงามความดีจากธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นยังไงมันไม่ได้สนใจธรรมมีมากนะชาวพุทธของเราเนี่ยแล้วตายแล้วมันก็ไปเจ็บไปจมนรกที่ว่าไม่มีไม่มีนั่นแหละมันไม่ไปที่อื่นให้รีบตื่นเนื้อตื่นสัวตั้งแต่บัดนี้นะ <coughs> จิตใจเป็นของสำคัญใจนี้ไม่ตายเราจะเอามาพูดให้เสียเวลาและทำลายตัวเองเปล่าๆว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีมีมากี่กัปกี่กัลป์แล้วพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็มาสอนบาปสอนบุญนรกสวรรค์ไม่มีท่านเอามาสอนทำไม พระพุทธเจ้าไม่ใช่คนโง่คนเขลาเบาปัญญาทรงรู้ทรงเห็นทุกอย่างแล้วจึงนำมาสอนเหตุใดพวกเราจึงบวชดียิ่งกว่าพระพุทธเจ้าไปลบล้างบาป-บุญนรก-สวรรค์พรหมโลกนิพพานว่าไม่มีส่วนสิ่งที่มีก็มีแต่ไฟเผาหัวใจเราอยู่เวลานี้เป็นยังไง ไฟเผาหัวใจเราไหม ความโลภมันก็เผาความโกรธมันก็เผาราคะตัณหามันก็เผารวมแล้วเป็นไฟทั้งกองราคะกินาโทสะกินาโมหกินาโลภกินานี่คือไฟสามกองมันไม่ได้เผาดินฟ้าอากาศนะไม่ได้เผาต้นไม้ภูเขานะมันเผาที่หัวใจสัตว์โลกซึ่งกำลังดีดดิ้นอยู่วันนี้ก็คือไฟเหล่านี้เผานั่นแหละถ้าไฟเหล่านี้ไม่เผาเราอยู่สบายอยู่ที่ไหนสบายหมดคนเรา นี่ก็เพราะไฟเหล่านี้มันเผาจึงให้รีบแก้ไขดัดแปลงอย่าโลภมากเกินไปถ้าไม่อยากถูกเผาทั้งเป็นความโกรธก็อย่าไปโกรธไปเครียดแค้นเขาเราโกรธเราเขา เราโกรธได้เขาโกรธเราไม่ได้มีอย่างหรือ ความโกรธความเครียดแค้นมันเป็นไฟเผาเราก่อนแล้วที่จะไปโกรธให้ผู้อื่นมันเผาเราก่อนแล้วให้ระมัดระวังราคะตัณหานี่เป็นตัวสำคัญมากนะมันเอาให้ตาบอดหูหนวกได้ทีเดียวนะ <coughs> ราคะตัณหาคือเรื่องกามกิเลส ไม่มีอะไรที่จะหนาแน่นกว่ากามกิเลสขอเปิดให้พี่น้องทั้งหลายฟังเราขึ้นเวทีมาแล้วถึงได้มาสอนพี่น้องทั้งหลายขึ้นเวทีฟัดกับกิเลสตัวนี้เป็นตัวที่หนัก สาโหดมากที่สุดตัวนี้เป็นตัวออกสนามรบมหากษัตริย์คืออวิชชานั้นเป็นเด็กอยู่ในพระราชวังนะส่วนกิเลสคือราคะตัณหานี่เป็นตัวออกสนามก่อกวนวุ่นวายโลกให้ยุ่งเหยิงตลอดเวลาคือราคะตัณหานี่ฟาดตัวนี้ลงนี่มันของเล่นเมื่อไหร่วะไม่มีงานอะไรหนักยิ่งกว่างานฆ่ากิเลสตัวนี้ นี่แหละจึงว่ามันรุนแรงมากเวลานี้พวกเรามีแต่ส่งเสริมมันทุกอย่างทุกอย่างไม่มีที่ว่ากำจัดมันให้ลดน้อยลงไปอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะมีแต่ส่งเสริมมีส่งเสริมมีเมียหนึ่งคนหนึ่งแล้วอยากได้10เมียนั่นส่งเสริมไหมมีผัวคนหนึ่งจะได้10ผัวนี่ได้10ผัวไปแล้วอยากได้20ผัวไปอีกผู้ชายอยากได้20เมียสุด ในโลกอันนี้มีแต่ผัวแต่เมียของคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็เอาไฟเผากันนี่หรือที่ว่าเป็นสวรรค์ของพี่น้องทั้งหลาย เอาไฟเผากันนี่แหละผัวไปหาเมียใหม่มาก็เอามาไฟมาเผาหัวอกเมียเมียไปแทรกไปหาลำไผ่เลยเจ้หาเศษหาเลยไปจากไอ้หนูตามถนนหนทางแล้วก็เอามาเผาหัวอกผัวสุดท้ายลูกเล็กเด็กแดงเป็นฟืนไฟไปหมดนี่เหลือเป็นของดีพิจารณาสิราคะตัณหามันเป็นฟืนเป็นไฟพระพุทธเจ้าจึงสอนไว้แต่พอเหมาะพอดีเมื่อเราละมันไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่สอนให้ละนะเมื่อละมันไม่ได้ให้มีธรรมเข้าเป็นกรอบห้ามล้ออย่าให้มันดีดมันดิ้นเลยเขตเลยแดน ท่านจึงสอนว่ากาเมสุมิจฉาจาร ให้มีผัวเดียวเมียเดียวอย่ายุ่งอย่าเหยิงกับหญิงอื่นชายใดทั้งนั้นมันเป็นพิษเป็นภัยเป็นหญิงกาฝากชายกาฝากเข้ามากัดตับกัดปอดครอบครัวเย้าเรือนกัดผัวกัดเมียกัดลูกเต้าหลานเหลนให้เป็นไฟไปตามๆกันหมดอย่ายุ่งกับมันผัวเดียวนี่พอแล้วเมียเดียวนี่พอแล้วทุกอย่างครบสมบูรณ์แล้วผู้หญิงก็มีอันเดียว ไปหญิงทั่วโลกนี้มาหามาแข่งเมียของเรามันก็แพ้ทั้งนั้นแหละเพราะเหตุไรเมียของเราก็มีอันหนึ่งอันสมบูรณ์แล้วผู้หญิงเนาะเต็มโลกนี้เอามาแข่งเมียของเรามันก็มีอันเดียวเดียวกันแล้วเอามาแข่งหาอะไรเนี่ยแล้วผู้ชายมันก็มีอันเดียวเหมือนกันสมบูรณ์แบบมาด้วยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งผัวทั้งเมียสมบูรณ์แบบด้วยกันแล้วให้อยู่กันด้วยความครองกันด้วยศีลด้วยธรรมนี่เหมาะสมอย่าไปหาดีดหาดิ้นนะ หาผู้ชายใหม่หาผู้หญิงใหม่เหมือนประหนึ่งว่าเขามี10 หี10 คอยนั่นฟังสิเอาแล้วมาเผากันมันดีเหรอพิจารณาให้ดีนะ ตัวนี้ตัวสำคัญมากเวลานี้มันเผาบ้านเผาเมืองขนบประเพณีของชาติไทยเราจะล้มเหลวไปด้วยไฟราคะตัวนี้แหละมันเผาบ้านเผาเมืองต่อไปนี้มันจะไปนุ่งสิ้นนุ่งผ้านะ เมืองไทยเรานี่นะ ไปที่ไหนจะมีแต่ว่าแบมแบมปิดปิดเปิดเปิดหลอกกันเอากิเลสตัวนั้นเอาหีเอาคอยมาอวดกันมันวิเศษวิโสอะไรภาษาหีสาวคอยหมามันก็มีเราทำไมจึงกำเริบเสริสารนักทำไมโง่กว่าหมาน่ะให้ไปชั่งตัวเองบ้างสิพิจารณาบ้างสินี่เราเอาธรรมเข้ามาจับพี่น้องทั้งหลายอย่าเข้าใจว่าการเทศนาว่าการนี้เป็นการหยาบโลนตัวผู้ทำนั้นมันหยาบโลนมาจนกระทั่งถึงจะพระพุทธเจ้าพระธรรมทั้งหลายท่านจะกระอักเลือดออกแล้วท่านทนดูไม่ไหวจึงนำมาแสดงพี่น้องทั้งหลายทราบว่านี้ตัวไผ่คือตัวนี้แหละ ตัวที่ทำสัตว์โลกให้เป็นฟืนไฟเวลานี้คือราคะตัณหาเนี่ยนี่คือตัวภัยตัวภัยตัวสกปรกโสมมอยู่กับตัวนี้พวกนี้แหละ ท่านเอาน้ำที่สะอาดคือธรรมมาชาล้างหาว่าน้ำนี่สกปรกโสมมหาว่าพูดจาโลนหาว่าพูด ดุด่าว่ากล่าวกิเลสมันตัวหาดหยาบโลนขนาดไหนมันสกปรกขนาดไหนไม่คิดบ้างมันปิดไว้ไม่แตะต้องมันเมื่อธรรมะชาล้างเข้าไปมันก็หาเรื่องหาราวต้านทานธรรมว่าธรรมนี่สกปรกธรรมนี่ดุเดือดธรรมนี่ดุด่าว่ากล่าวตัวมันดุเดือดขนาดไหนสกปรกขนาดไหนมันสร้างอยู่ที่หัวใจคนจนกระทั่งถึง ผัวเมียอยู่ด้วยกันมาได้คือกิเลสตัวนี้มันสร้างความสกปรกสร้างฟืนสร้างไฟเผาไหม้ซึ่งกันและกันให้เดือดร้อนวุ่นวาย ขอให้ทุกๆท่านได้สังพินิจพิจารณากำจัดสิ่งนี้ลงไปให้พออยู่พอเป็นพอไปพอประมาณ ให้มีศีลมีธรรมครอบเอาไว้เราเป็นชาติมนุษย์ด้วยเป็นชาวพุทธด้วยอย่าให้เตลิดเปิดเปิงกับสิ่งเหล่านี้ มันจะแหลกไปหมดนะเวลานี้มองไปที่ไหนขนบประเพณีอันดีงามของชาติไทยเรานี่รู้สึกจะไม่ค่อยมีเหลือนะไอ้กิเลสตัวหยาบโลนตัวหน้าด้านนี่แหละมันทำลายหมดต่อไปนี้เดี๋ยวไม่ดีมันจะไม่นุ่งสิ้นนุ่งผ้านะผู้หญิงผู้ชายมองเห็นกันเอาหีกับคอยมาอวดกันนี่เลิศเลอเลิศเลอมันจะเป็นอย่างนั้นนะเวลาไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องปิดบังให้ความอายแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นมันด้านจริงๆนั้นราคะตัณหาเราอยากเข้าใจว่ามันจะเป็นของเล่นนะมันดื้อด้านที่สุดทะลึ่งที่สุดคือตัวนี้ให้เอาธรรมะเนี่ย แน่นหนามันคงหนักหนักฟาดมันลงไปเรียกว่านิวเคลียร์นิวตรอนเนี่ยไม่อย่างนั้นไม่ทันนะครับกิเลสตัวนี้มันเป็นประเภทที่หนามากต้องใช้นิวเคลียร์นิวตรอนฟาดมันให้ขาดสะบั้นลงไปเมื่อกิเลสเหล่านี้ขาดสะบั้นลงไปเหลือตั้งแต่ศีลแต่ธรรมครองใจแล้วผัวก็อยู่สบายเมียก็อยู่สบายลูกหลานเหลนอยู่สบายเพราะต่างคนต่างยินดีในของมีอยู่ของตน คือผัวคือเมียของตนเท่านั้นนอกนั้นไม่ยุ่ง นี่เรียกว่าสมบัติ อันมีค่าท่านจึงเรียกว่ากามคุณ คือกามเป็นคุณได้แก่ผัวเมียครองกันด้วยศีลด้วยธรรม กามโทษได้แก่ผัวกับเมียเตลิดเปิดเปิงหากินไม่อิ่มไม่พอแล้วฟืนเอาไฟมาเผาซึ่งกันและกันนี่เป็นกามโทษอย่าคากันกับปฏิบัติ พี่น้องทั้งหลายให้ตั้งใจปฏิบัติบ้างนะเวลานี้ศีลธรรมจะไม่มีติดชาวพุทธเราแล้วนะ จะมีตั้งแต่กิเลสตีตลาดละเลไปมองที่ไหนจนจะมองไม่ได้นะเวลานี้แล้วสวยงามทั้งนั้นนะดีทั้งนั้นลื่นเริงบันเทิงกิเลสลากจมูกไปจนจมูกขาดไปก็ยังเห็นว่าดีว่าดียังไม่รู้เนื้อรู้ตัวมันจะจมจำทั้งเป็นนะให้พากันหมุนเข้าหาศีลหาธรรม การแนะนำสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายเราวิตกวิจารเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่มากจริงๆนะชาวพุทธเราแทบจะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวขึ้นชื่อว่าศีลธรรมแล้วแทบไม่มีมีแต่ความฟุ้งเฟ้อเหิมเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มเขาเต็มเราเหมือนกันหมดเลยหาเกาะหาฝั่งแห่งความสงบเย็นใจไม่ได้นะเวลานี้ จะมีแต่กิเลสเป็นไฟเผาไหม้หมดตั้งแต่ขั้นมหาเศรษฐียศสูงๆมานั่นแหละกิเลสมันไม่ได้กลัวนะมหาเศรษฐีมันก็ไม่กลัวยศสูงขนาดไหนมันก็ไม่กลัวมันเผาได้หมดยิ่งยศสูงขนาดไหนมีเงินทองมากน้อยเท่าไหร่ยิ่งกิเลสมันหลอกเข้าไปให้ลืมเนื้อลืมตัวโออาฟู่ฟ้าไปที่ไหนเดี๋ยวหาเมียมาไม่ทราบกี่คนนะยิ่งยศใหญ่ๆเจ้านายนั่นแหละตัวสำคัญนะที่มันมียศใหญ่ๆมันเอาผู้หญิงมาอวดเมียมันถ้าเราเป็นหลวงตาบัวเป็นเมียจะฟาดมันหงายหมาไปเลยไม่ให้มันเหลือติดบ้านติดเรือนละยศใหญ่มันใหญ่อะไรนี่มันยศหมาต่างหากนี่เขาไม่มียศเขาไม่เห็นเป็นหมาอย่างนี้นี่ได้ยศอะไรมาได้ยศหมามาหรือว่าฟาดหน้าผากมันหงายไปเลยหงายไม่หงายธรรมดานะหงายแบบมันต่อสู้ไม่ได้หงายแบบมันหลบไม่ทันเรียกว่าหงายหมาหงายไม่เป็นท่าเอามันอย่างนั้นสิ เอาดีๆนะใครผู้ชายคนไหนมันเก่งฟาดมันลงไปรักษาศีลธรรมไม่แน่นอนมันคงทุกคนนะแล้วบ้านเมืองจะสงบร่มเย็นเราอย่าไปหวังเอาความเลิศเลอจากกามกิเลสที่กินไม่อิ่มกินไม่พอน้ำล้นฝั่งนี้ยังไงก็ไม่ได้นะจะมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้กันตลอดไปให้เอาศีลเอาธรรมเป็น กั้นมันไว้บ้างมันจะมีฝั่งมีฝาอยู่ผาสุขเย็นใจแล้วการภาวนาก็เดินกันตะกี้นี้ได้พูดแล้วถึงเรื่องการให้ทานเป็นพื้นฐานของชาวพุทธเราเพื่อส่องทางให้ไปสู่คติที่ดีเป็นที่แน่ใจสำหรับคนสร้างบุญสร้างกุศลนี่แน่ใจนะ อบอุ่นภายในจิตใจตายแล้วไปเลยไปสวรรค์ได้ไม่ต้องสงสัยเนี่ยคนมีศีลมีธรรมยิ่งมีการภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆเจริญภายในจิตใจนั่งภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ควรจะให้น้อยกว่า10 นาที นั่งภาวนาพุทธบริกรรมพุทโธพุทโธมีสติกำกับกับคำบริกรรมนี้ให้จิตสงบเย็นใจไม่ดีดดิ้นไปตามกิเลสตัณหาที่มันฉุดลากไปใจก็มีความสงบร่มเย็นเมื่อใจมีความสงบร่มเย็นแล้วความสุขจะเกิดขึ้นที่นั่นแหละ แล้วที่นี่ความแน่แห่งคติของเราว่าตายแล้วจะไปไหนไม่ต้องถามใคร ยิ่งนักภาวนาด้วยแล้วท่านไม่ถามใครแหละท่านรู้ประจักษ์ในหัวใจของท่านตายแล้วดีดผึงเลย นี่แหละอำนาจแห่งคุณธรรม ที่เรานำมาปฏิบัติต่อตัวของเราให้พี่น้องทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติ <coughs> การฟื้นฟูจิตใจนี้มันเป็นของสำคัญนะ สมบัติเงินทองของมีอะไรก็เป็นเศษเป็นเดชไปถังขยะไปอย่างนั้นแหละถ้าหากว่าจิตใจไม่ดีแล้วไม่มีความหมายอะไรนะต้องปฏิบัติตัวของเราใจของเราให้ดีเพื่อจะครองสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นให้เป็นของมีคุณค่ามีราคานำไปทำประโยชน์ได้ถ้ามีตั้งแต่จิตใจสกปรกโสมมด้วยความโลภความโกรธราคะตัณหาแล้วสิ่งเหล่านั้นจะเป็นไฟเป็นเครื่องเสริมไฟได้ดี อย่านำมาใช้ เรื่องความเป็นอย่างนั้นให้ศีลธรรมเป็นผู้ปกครองสมบัติเงินทอง อย่าเอาความโลภราคะตัณหาไปปกครองมันจะทาให้เราหลงจมไปเลยนะวันนี้ได้เทศถึงเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์ซึ่งมันมีอยู่ประจำตัวของเราทุกคนนี่นะวันนี้ได้พูดถึงว่าเวลาตายแล้วนี่เราจะไปไหนนี่แหละอันสำคัญมากนะเราไม่ได้แน่ใจในตัวเองนะนั่งอยู่เต็มอยู่นี่ก็ไม่มีใครแน่ใจว่าตายแล้วจะไปไหนมันก็อยู่ด้วยความมืดเง่าเต่าเบื้อง โง่เง่าเต่าตุ่นรับหูรับตาอย่างเงี้ยตายไปก็จะหลับตาไปนี่ทำไงให้รีบลืมตาซะนะทำบุญให้ทานรักษาศีลสาธรรมปฏิบัติศีลธรรมให้ดีเราจะหูแจ้งตาสว่างใจจะมีช่องทางพาเล็ดลอดไปจากกองทุกข์ทั้งหลายและเล็ดลอดออกไปจากความ สงสัยความมืดบอดว่าจะไปเกิดที่ไหนแน่ใจว่าต้องไปเกิดในทางที่ดีคนมีธรรมต้องแน่ใจอย่างนั้นให้สร้างอันนี้ไว้ให้ดีนะ เราอย่าเพลินกับกิเลสตัณหาจนมากเกินไปศาสนาพุทธจะไม่มีในประเทศไทยเราเวลานี้จะมีตั้งแต่นรกอเวจีเผาบ้านเผาเมืองไปตลอดไปที่ไหนเห็นแต่นรกอเวจีเผาสัตว์โลกด้วยความดีดความดิ้นเต็มไปหมดนะทำความสงบร่มเย็นศีลธรรมไม่ค่อยมีในตัวนะให้พากันปฏิบัติการภาวนานั้นสำคัญมากนี่หลักของใจอยู่ที่ภาวนานะใจไม่ตายนะอย่าเข้าใจว่าใจมีป่าช้าแต่ใจนี้ไม่เคยตาย นี่แล้วมันออกร่างนั้นออกร่างนี้ไปสู่ร่างนั้นนี่ว่าเกิดตายเกิดตายคือใจตรงนี้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไป มันไม่ตาย นี่เวลาเรามีคุณงามความดีอบรมเข้าใจตรงนี้จะพาไปสู่สถานที่ดีคติที่ผสมเช่น สวรรค์พรหมโลกตลอดนิพพานใจตรงนี้เองเป็นผู้ไปเมื่อมีคุณธรรมแล้วไปได้ด้วยกันนรกอเวจีก็ใจตรงนี้เองเป็นผู้จะไปเมื่อมีบาปแล้วไม่ต้องบาปไม่ต้องถามนรกถึงเองถึงเองไม่มีกิโลไม่มีระยะสั้นยาวอย่างนั้นนี้ไม่มี ขอจะสร้างบาปลงไปจมโดยทันทีสร้างบุญไปก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยลำดับวันนี้ได้เทศนาว่าการ <coughs> ให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้ทราบทั่วถึงกันเป็นการเตือนให้พี่น้องทั้งหลายทราบนี่หลวงตาได้อุตส่าห์พยายามมาเทศสอนพี่น้องทั้งหลายนี่เราไม่ได้มาเทศสอนด้วยความจนตรอกจนมุมนะเราพูดจริงๆเราสว่างจ้ามาแล้วดังที่กล่าวแล้วนี้นะ <coughs> เราไปปฏิบัติตัวอยู่ในถ้ำในป่าในเขาแทบเป็นแทบตายมาเป็นเวลา9 ปีเต็ม <coughs> นี่เรียกว่าถึงจะถึงขั้นสลบสลายเพราะการฟัดกับกิเลสตัวมันรุนแรงที่สุดตัวราคะตัณหาตัวนี้ตัวสำคัญมากต้องอดข้าวอดข้าวอดน้ำแทบเป็นแทบตายถ้าไม่มันกินมากๆมันคึกมันคะนองเห็นผู้หญิงไม่ได้ได้ยินผู้หญิงไม่ได้มันจะวิ่งหาผู้หญิงนะทั้งๆที่เป็นพระมันไม่ได้เอาอายหัวโล้นมันนะกิเลสตัวนี้ไม่พาอายมันดื้อด้านที่สุดเนี่ยต้องฟาดกันอย่างหนักอย่างหนักนะ <coughs> นี่เวลาฟาดให้หนักมันจะไม่เป็นทุกข์ยังไงแต่การเป็นทุกข์เพราะต่อสู้กิเลสนี่ก็เป็นทุกข์เหมือนนักมวยเขาต่อยกันบนเวทีทุกข์เพื่อชัยชนะเป็นไรไปวะเนี่ยนี่เราทุกข์เพื่อระงับ ความทุกข์ความลำบากทั้งหลายที่กิเลสสร้างขึ้นมาต่างหากจะเป็นอะไรไปนี่ <coughs> เราก็ได้พยายามเต็มความสามารถของเราจนกระทั่งเป็นที่พอใจดังที่เทศตะกี้นี้แหละ สร้างกัมปีสัมปกัมปีนี่พูดตะกี้เนี่ยราชาสีโลกธาตุเทวดาอินทร์พรหมประสานกันในทันทีทันใดในหัวใจตรงนี้โดยไม่ต้องไปถามใครว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามเราประจักษ์ในหัวใจเราเพียงคนเดียวเท่านั้นพอนี่อย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่ต้องไปถามใครประกาศธรรมสอนโลกทันทีทันทีพร้อมเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมนรกอเวจีนำมาสอนหมดพอได้รู้เห็นหมดนี่มาสอนไม่ได้ยังไงก็เห็นอยู่รู้อยู่นี่ก็เหมือนกันมันกระจ่างแจ้งขึ้นที่หัวใจแต่ก่อนเกิดมาในโคตรหลวงพ่อโคตรหลวงตาบัวก็ไม่เคยรู้เคยเห็นธรรมประเภทนี้นะ มืดดำกำตาไปอย่างนั้นแต่เวลาปฏิบัติไปปฏิบัติด้วยความเอาจริงเอาจังความรู้ความเห็นความกระจ่างแจ้งขึ้นภายในจิตใจก็ปรากฏเด่นขึ้นเด่นขึ้นนะสิ <coughs> จิตเคยว่าวุ่นขุ่นมัวตลอดเวลาก็กลายเป็นจุดที่สงบร่มเย็นเป็นจิตที่ผ่องใสสง่างามขึ้นมาปัญญาไม่เคยเกิดเวลาพิจารณาทางด้านปัญญาปัญญาก็เกิดขึ้นเป็นลำดับลำดาจนกระทั่งถึงเข้าขั้นมหาสติมหาปัญญากิเลสมาอยู่ที่ไหนขาดสะบั้นไปเลยขาดสะบั้นไปเลยสุดท้ายก็ปัญญาซึมซาบมหาสติปัญญาที่ขั้นซึมซาบฟาดฟันหันแหลกกิเลสที่ซึมซาบให้ขาดสะบั้นลงจากใจเมื่อกิเลสนี้ขาดสะบั้นลงจากใจแล้วทุกข์มีมาจากไหน เพราะกิเลสเป็นผู้สร้างทุกข์ขึ้นมาเมื่อกิเลสสิ้นไปจากหัวใจแล้วทุกข์จะเอามาจากไหนไม่มีในหัวใจนี้ไม่มีเลยตั้งแต่วันกิเลสขาดสะบั้นลงไปครองบรมสุขวิมุตติปฏิภาณหรือธรรมธาตุล้วนๆเต็มหัวใจเรื่อยมาจนกระทั่งวันนี้เพราะฉะนั้นการนำพี่น้องทั้งหลายนี้ <coughs> เราจึงไม่ได้นำพี่น้องทั้งหลายด้วยความจนตรอกจนมุมเรานำด้วยความเมตตาสงสารชาติบ้านเมืองของเราต่างหากนะเราไม่ได้นำด้วยแบบรูปๆคำๆซะด้วยนะการแนะนำสั่งสอนพี่น้องหลายเราถอดออกมาจากหัวใจเรามาสอนรู้บอกว่ารู้เห็นบอกว่าเห็นใครจะว่าโกหกหรือไม่โกหกแล้วแต่หูแต่ใจของใครก็แล้วเอาใครจะเอาดีเอาชั่วแล้วแต่เลือกเอาแต่ความรับผิดชอบเป็นของของเองเราไม่ไปรับผิดชอบเราไม่มีคำได้คำเสียจากการติการชมของใครเราพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสิ่งนั้นเป็นส่วนเกิน นินทาสรรเสริญเป็นส่วนเกินทั้งนั้นเป็นถังขยะเราไม่ยุ่งธรรมธาตุนั้นเลิศเลอขนาดไหนแล้วพอที่จะไป ยินดียินร้ายกับถังขยะความนินทาความสรรเสริญอยู่หรือถ้างั้นทำก็ไม่วิเศษที่สู้ถังขยะไม่ได้จึงต้องต่อสู้กันด้วยความยินดียินร้ายถ้าทำเลิศเลอแล้วไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงถังขยะเท่านั้นนี่แหละขอให้พี่น้องทั้งหลายได้จดจำเอาไว้ไปปฏิบัตินะวันนี้เราได้มาช่วยชาติบ้านเมืองเต็มกำลังความสามารถของเรา <coughs> อันนี้ก็เป็นผลเป็นประโยชน์มหากุศลแก่พี่น้องชาวไทยเราชาติบ้านเมืองของเราก็จะเตื้องขึ้นมากระเตื้องขึ้นมาจิตใจของเราก็ได้รับบุญรับมหากุศลเต็มหัวใจเราและต่อจากนี้ไปให้นำธรรมานี่ไปปฏิบัติดัดแปลงตัวเองนะอย่ากินเฉยๆนอนเฉยๆเหมือนสัตว์ที่เต็มอยู่แผ่นดินนี้เราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่สัตว์ให้มีธรรมครองใจบ้างพุทโธธัมโมสังโฆให้เลือกเสมอนะไปที่ไหนอย่าปล่อยอย่าวางนะอันนี้แหละเป็นเครื่องติดจิตใจของเราฝากเป็นฝากตายได้เรียกว่าเรือนใจ คือพุทโธธัมโมสังโฆกุศลต่างๆที่เราสร้างมานี่แหละเรียกว่าเรือนใจของเราเราจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์แม้จะยังไม่พบไม่เห็นก็ตามบุญกุศลจะพาเราไปเองเหมือนกับนรก ใครไม่เคยเห็นก็ตามบาปจะพาไปเองนี่บุญก็พาไปเองเช่นนั้นเหมือนกัน